ก็สวัสดีครับสวัสดี นะครับ ทุกท่านนะ ก็หลายคนที่ขอมาเยอะนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม แอดกฤษณะและเรื่องเล่าแฟนเพจทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube เลขเด็ดแอดต่อใน ที่ท่านรับชมขณะนี้นะครับ ก็ มาดูนะครับสูตรที่เดินดีนะมีเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่เล่มไหนนะ แอดหาได้แอดก็จะมาลงให้ชมนะครับแต่หลักๆนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนี้นะครับยังคงเดินยาวนะครับ ยังต่อยาวๆนะครับ ก็จะมีเพียง1งวด2งวดนะครับนะงวดแรกนะครับสมาชิก ก็สังเกตไปนะครับนะ ก็สังเกตเอานะครับ เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะตามชื่อ เพจ Facebook ของเราเลยเรื่องเล่าแฟนเพจนะครับ นะ ก็ จะมีอยู่1งวดนะครับที่เขาจะเริ่มแรกที่เขาจะไปก็คือหลัก หน่วยบนนะครับนะให้หน่วยล่างแต่ไปบนนะครับ ผมก็ยอมรับว่าผมไม่ใช่ให้คนหวยแม่นนะแต่ถ้าคุณ เป็นผู้ชอบการเสี่ยงดวงจริงๆนะครับ คุณจะต้องหาวิธีเอานะต่อยอดเอานะ นี่เป็นงวดแรกนะครับสมาชิกนะ ที่ผมลงให้เนี่ย เขาจะไปบนนะครับงวดแรกตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับให้6ในงวดนั้นผลรางวัลออก446นะครับ2ตัวล่างออก44นะครับเป็นงวดแรกนะสมาชิกที่เขาไปก็คือ งวดนี้เลยนะครับนะ ทีนี้ในส่วนของงวดต่อมานะครับ ก็ได้เลข3นะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ อะไรจำไม่ได้แต่จำได้ที่2ตัวล่างก็คือ63นะครับเข้าไปที่เลข3ในหลัก หน่วยล่างนะครับ แล้วมาต่องวดที่3ที่ลงให้ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่ เลข1ในหลัก10ล่างนะครับ นะ ไม่แน่นอนนะครับสมาชิกนะมันไม่แน่นอนนะ พิจารณาด้วยนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับ มาดู อีก นี่คือสูตรที่แอดนะครับได้ลงไว้นะครับ หน้าเก่าเลยนะที่แอดเคยการันตีไว้ให้นะครับหลักหน่วยล้านนี่คือเล่มเก่าใบเก่าล่าสุด ที่แอดลงให้ก่อนหน้านั้น ตั้งแต่งวดออก4466 44นะครับ ผลรางวัลที่ออก แอดตั้งใจให้56นะครับแต่ผลรางวัลออก ที่มันมา66 44นะครับแอดเลยจับเป็น56แต่แอดไม่คิดว่ามันจะมา446ไปบนนะครับงวดต่อมาก็เป็น63นะครับ นี่คือตรงนี้เลยนะครับวิธีทำ นะ ทีนี้หน้าของเราวิธีทำเต็มนะครับเดี๋ยวแอดจะไปขึ้นหน้าใหม่ให้นะครับนะสมาชิกนะ เดี๋ยวไปขึ้นหน้าใหม่ให้นะครับ จะเป็นยังไงนะ แล้วก็ อีกหนึ่งสูตรที่ทุกคนลืมนะครับก็คือ เลขวิ่งบนล่างสูตรนี้นะครับนะ เลขวิ่งบนล่างสูตรนี้ครับสมาชิกนะ เดินยาวเหมือนกันนะแต่แอดยกตัวอย่างไม่ชม2งวดนะครับนะ ผลรางวัลที่ออกนะครับสมาชิกนะ เดี๋ยวต้องเอา อะไรหนีไปก่อนลมแรงนะอ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาดูในงวดนี้กันนะครับ กับผลรางวัลที่ออกนะครับสมาชิกทุกท่านนะ ผลรางวัลที่ออกนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะก็คือ วิ่งบนล่างเนาะผลรางวัลออก990นะครับ ผลรางวัลออก 9 9 0 1 4นะครับ ตัวเลขที่เข้านะครับสมาชิกก็คือเลข0นะครับเข้าไปในหลัก หน่วยบนนะครับวิ่งบนล่างนะครับ มาได้ทุกหลักนะครับสมาชิกนะ เขามาได้ทุกหลักนะครับตัวนี้ก็เข้าไปที่เลข5นะครับ นี่เลยตามที่ผมวงไว้ให้นี่งวดที่2นี่เป็นงวดที่3นะครับนะ ยังคงถูกต่อเนื่องนะสถิติสูตรนี้ก็ยาวนะครับ เพียงแค่แอดยกตัวอย่างไม่ชมนะจะไม่อยากจะให้เป็นคลิปยาวๆนะครับนะ มาแล้วก็ถูกใจนะครับ ชอบสูตรไหนก็กดแชร์ไว้นะครับนะ ในส่วนสูตรนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะ เอามาลงให้ชมในคลิปหลัง ในส่วนคลิปนี้นะครับแอดจะพาชม สูตร หลักหน่วยบนสูตรเก่านะครับสมาชิก นะ เดี๋ยวพาชมหลักหน่วยบนสูตรเก่า หลักหน่วยล่างสูตรเก่านะครับ นะหลักหน่วยล่างสูตรเก่า ก็คือสูตรนี้นะครับนะ กับวิธีทำนะครับเดี๋ยวแอด เรียบเรียงแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาเรียบเรียงแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็เป็นว่านี่แหละนะครับ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวก็เข้านะครับเป็นงวดที่3นะเดี๋ยวมาดูงวดที่4เดี๋ยวแอดมาลงให้วิธีทำแอดก็เขียนให้แล้วนี่ตรงนี้เลยนะครับใครคำนวณได้คำนวณไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ หลักหน่วยล่างตัวเดียวก่อนนะ มาดูกันนะครับ วิธีทำหลักหน่วยล่างนะครับนะสมาชิกทำยังไงนะครับ มาดูวิธีทำหลักหน่วยล่างนะครับประจำงวดนี้กันนะครับสมาชิกนะ ก็เอารางวัลที่1มาตั้งนะครับ5 5 7 9 9 0นะครับ เอาแต่นะครับ อันนี้สูตร สูตรหน่วยล่างนะครับนะเป็นสูตรหน่วยล่างนะ ไปต่อยอดเอานะครับ นะ วิธีทำนะครับก็ใช้แค่ รางวัลที่1มาตั้งนะครับสมาชิก หลักหมื่น1ครั้งนะครับ หลักพันนะครับ3ครั้งนะครับหลักพัน3ครั้ง10บน1ครั้งนะครับ บวก3คงที่นะครับสมาชิก มาดูนะครับ5บวก5ได้เอ้ยไม่ใช่5บวก5สิดึง5ลงมานะครับเดี๋ยว ดึง5ลงมา7 3เป็น21นะครับบวก9คงที่9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับ ตรงนี้ก็คือเลข8นะ สมาชิกนะประจำงวดของวันที่1นะครับ12นะ66นะครับก็ จะหวยสัญจรสักหน่อยนะครับนะสมาชิกนะ ก็ ถ้าสัญจรนี่ไม่รู้นะอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวแอดกลับไปที่หน้าแรกอีกหน้าหนึ่งนะครับขออนุญาตเด้อ ใครที่ดูอยู่นะอ่ะ มาดูงวดที่4ของเราจะมาหรือไม่นะครับ แอดปรับกล้องนิดนึงนะ ทีนี้มาดูในงวดของที่4ของเรานะครับสมาชิก งวดที่4นะครับเลขที่ได้นะครับ เลขที่ได้นะ งวดที่4เลขที่เราจะได้ก็คือเลข8นะครับนะ เลข8จะมาไหม8จะอยู่ในหลักใด นะครับตำแหน่งใดก็ ไม่มีใครรู้นะครับเนาะเพราะว่าก็ไม่ใช่คนออก นะ ก็ ไปลุ้นกันครับในของวันที่1นะครับ12 66นี้นะครับนะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวแอดให้ที่ เลข8นะครับสมาชิกนะเลข8นะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะถูกใจก็นำไปใช้ขัดใจท่านก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้นะครับสมาชิกนะแม่นๆเหมือนเดิมงวดที่3แล้วเดี๋ยวแอดมาลงให้ชมก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับท่านสวัสดีครับ